มือใหม่พลาดเรื่องนี้ซื้อแพงกว่าเป็นแสน หรืออาจจะมากกว่า หนึ่งแสนบาท ถ้าคุณอยากจะซื้อได้ถูกกว่าเป็นแสน ดูคลิปนี้ให้จบวันนี้ผมวินคา มีข่าวดีมาบอกท่านผู้ชมเป็นความลับของคนวงในนะ ซึ่งท่านผู้ชมเคยสังเกตไหมว่าทำไมรถเบนซ์มือสองนั้น ราคาต่างกันหลายแสนบาท นี่คือความลับที่คนวงในไม่อยากบอกคุณ แต่วันนี้ผมจะทำให้คุณรู้ง่ายๆท่านผู้ชม ให้เรามาที่สำเนาหรือมาดูที่ใบคู่มือจดทะเบียนนี่อันนี้เป็นสำเนานะ มันจะมีปีที่ผลิตนี่ครับ รุ่นปีคศเห็นไหมตรงนิ้วชี้ของผมเนี่ยจะเป็นปีคศสองศูนย์หนึ่งสอง อย่าง cls คันนี้เนี่ยผลิตในปีคศสองศูนย์หนึ่งสอง เป็นโฉมก่อน facelift แล้วก็จดทะเบียนในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็คือมันจะต่างกันก็คือ ห้าสี่สาม นะ ปีพศกับปีคศเนี่ย ก็คือเมื่อเอา ห้าสี่สาม มาลบก็จะเท่ากับ สองศูนย์หนึ่งสอง คันนี้ก็คือจดทะเบียนในปี สองพันห้า ตรงกับปีที่รถผลิตนั่นก็คือปี สองศูนย์หนึ่งสอง แต่ถ้าสมมุติว่าเราไปซื้อรถที่เป็นปีที่สูงกว่าอ่ะสูงกว่านะ อย่าง cls สองห้าศูนย์ cdi คันนี้ เป็นรถปีปีใหม่กว่า แต่มันจะมีโฉมนี้เนี่ย มันจะผลิตในปี สิบสี่ ปี สิบห้า ถ้ามัน facelift เนี่ย ราคามันอยู่ที่ประมาณล้านสองท่านผู้ชม เห็นไหม คันนี้ล้านสองจำราคาไว้นะ คันนี้ประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาท อ่ะทีนี้พอไปดูคันที่กำลังทำสปาอยู่เนี่ย ราคาเพียงแค่ไม่เกินหนึ่งล้านบาท ก็เท่ากับว่ารถน่ะต่างกันเพียงแค่ปีเดียวอ่ะ ถ้าซื้อโฉมก่อน facelift กับโฉม facelift นะ ราคาต่างกันเป็นแสนเลยท่านผู้ชม แล้วก็อาจจะมากกว่า หนึ่งแสนบาทด้วย อันนี้ก็เป็นความรู้นะ สาระสำคัญมันอยู่ตรงที่รุ่น รุ่นปีคศนะ ซึ่งตัวนี้จะอ้างอิงในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ด้วย ไฟแนนซ์เนี่ยเขาจะยึดรุ่นปีเป็นหลัก สมมติว่ารถคันนี้เนี่ยอาจจะจดทะเบียนในปี สองห้าห้าแปด ก็ได้ ซึ่งเขาเรียกว่ารถลากจดนะ ซึ่งเซลล์บางคนก็จะบอกว่ารถปีปีใหม่กว่าปี ห้าแปด นะพี่อะไรวะนี้ ซึ่งเขาก็จะบอกว่าเป็นรถใหม่ แต่ข้อเท็จจริงแล้วต้องมาดูที่รุ่นปีคศนะ ว่าผลิตในปีไหน ย้ำอีกทีก็คือปี สองพันสิบสอง เมื่อปีผลิตต่างกัน ราคาก็ต่างกันเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นถ้าเป็นโฉม facelift กับก่อน facelift ก็จะมีราคาแตกต่างกันด้วย คันนี้เนี่ยเป็นโฉมก่อน facelift ราคาตลาดตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน แปดแสน เก้าแสน หนึ่งล้าน เห็นไหม แต่ถ้าเป็นตัว facelift อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ย ราคาตลาดก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสองแสนไปถึงล้านห้าแสนเลย ต่างกันปีเดียวท่านผู้ชม ก็ฝากไว้เป็นความรู้ เมื่อคุณจะซื้อรถเบนซ์มือสองหรือว่ารถญี่ปุ่นมือสองก็ใช้หลักการเดียวกันได้นั่นก็คือ ดูปีคศเป็นหลักคุณถามเซลล์เลยว่า ถามเจ้าของเต็นท์เลยว่า ปีที่ผลิตเป็นปีไหน ปีจดทะเบียนเป็นปีไหน ขอดูสำเนาขอดูเล่มทะเบียนหน่อย ก็จบ และถ้าหากว่าท่านใดต้องการ ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถเบนซ์มือสองนะ ก็สามารถที่จะ สอบถามเพิ่มเติมได้กับ benz vip เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า benz vip ช่วยคุณมีชีวิตดีขึ้นง่ายๆ